同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน第四课第四课เรายังอยู่บทที่ 4 อยู่นะคะ บทที่ 4 อยู่เรื่องฉงอู้ฉงอู้นะคะ แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทบทวนเซิงฉือนะคะเซิงฉือฟู่สีเซิงฉือฟู่สีแปลว่า ทบทวนคำศัพท์นะคะเซิงฉือเซิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ ไปดูคำแรกนะ คำแรกคือฉงอู้ สัตว์เลี้ยง คำที่สองอย่าง เลี้ยง คำที่สามผีแปลว่าตัว แต่ใช้กับม้าเท่านั้นนะคะ คำที่สี่หมา ม้า คำที่ห้าอ้าย รัก คำที่หกเผา วิ่ง ต่อไปนะคะ คำที่เจ็ดเผาผู้ แปลว่าวิ่งนะคะ แต่ใช้ในการออกกำลังกาย คำที่แปดจื่อ แปลว่าตัวใช้กับสัตว์ทุกชนิดนะคะ คำที่เก้าเหนี่ยว แปลว่านก คำที่10เถียว แปลว่าตัวเหมือนกัน คำที่11หยีแปลว่าปลา คำที่12โหยวหยงว่ายน้ำ คำที่13เมา แปลว่าแมวนะคะ คำศัพท์ในข้อที่11คำว่าเถียว ใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะยาวและเป็นเส้นนะคะ เช่นปลาหรือมังกรนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นทิงลี่ ทิงลี่แปลว่าการฟังนะคะ ให้ student เปิดไปหน้า 52 แล้วก็ 53 นะคะ part การฟังนะคะ ก็คือจะเป็น part ที่ student ฟังที่เราซื้อพูดนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะไปยกตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เราซื้อจะพูดว่า一只猫在桌子上睡觉一只猫在桌子上睡觉ใครรู้คำตอบแล้วสามารถวงคำตอบได้เลยนะคะ ไปดูเฉลยนะคะ เฉลยบอกว่า一只猫在桌子上睡觉นะคะ แปลว่าแมวหนึ่งตัวนอนอยู่บนโต๊ะนะคะ คำตอบก็คือข้อ C นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 เราซือจะพูดว่า哥哥养了一匹马哥哥养了一匹马นะคะ ใครรู้คำตอบแล้ว วงได้เลย เฉลยค่ะ เราซือบอกว่า哥哥养了一匹马แปลว่าพี่ชายเลี้ยงม้าหนึ่งตัวนะคะ คำตอบก็คือข้อ A นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 เราซื้อพูดว่า 我喝水我喝水ใครรู้คำตอบแล้วอย่าลืมวงคำตอบนะคะ เฉลยค่ะ เราซื้อบอกว่า我喝水แปลว่าผมดื่มน้ำหรือฉันดื่มน้ำนะคะคำตอบก็คือข้อ C นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 เราซื้อจะพูดว่า弟弟在游泳弟弟在游泳ใครรู้คำตอบแล้ววงได้เลย เราซื้อเฉลยค่ะ เราซื้อพูดว่า弟弟在游泳แปลว่าน้องชายกำลังว่ายน้ำนะคะคำตอบก็คือข้อ C นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เราซื้อจะพูดว่า他在跑步他在跑步ใครรู้คำตอบแล้วอย่าลืมวงนะคะ เราซื้อเฉลยนะ เราซื้อพูดว่า他在跑步他在跑步แปลว่าเขากำลังวิ่งนะคะคำตอบคือข้อ B หน้าต่อไปนะคะ เราซื้อจะให้ student คัดนะคะ เหนียวนะคะ เหนียวที่แปลว่านก คัดได้เลยนะ แล้วอีกหน้านึง ให้คัดคำว่าเมา เห็นไหมเอ่ย ข้างล่างจะมีตัวหนังสืออยู่นะคะ สามารถคัดได้เลยนะคะ หาก student คนไหนคัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวน生词ด้วยนะคะ谢谢大家ขอบคุณค่ะทุกคน。